นี่ครับยังเดี๋ยวให้ลูกกินให้เสร็จสับก่อน นี่ครับเด็กๆโอ้โหนี่เดี๋ยวป้าพาไปดูนี่ ว่าที่กินอาหารเช้า นี่ ป้าพาไปดูมีอะไรบ้างเด็กๆดูนะ โอ้มีผัดซีอิ๊ว มีข้าวผัด นี่โอ้โหผัดกะเพราผัดผักนะเด็กๆนะ นี่มีไส้กรอกด้วย ตรงนี้เป็นอะไรก๋วยเตี๋ยว นี่ตรงนี้เป็นสลัด นี่ ตรงนี้ก็เป็นข้าวต้มนะครับ นี่พวกน้ำที่อยู่ตรงนี้เด็กๆอ๋อตรงนี้พวกน้ำ โอ้โห ตรงนี้คิวยาว นี่มีพวก มีแบบมีทำขนมปังมีทอดไข่ นี่ครับครัวซองขนมปังวาฟเฟิล ปังปิ้ง แล้วก็จบด้วย ตรงนี้เป็น ผลไม้ นี่โยเกิร์ตก็มี โอ้สุดยอด นี่เบอร์กินได้กรอก เบอร์อร่อยเปล่า
เอาปนกวิกออกมา
โอ้ยกินให้หมดก่อนดิ
เอาน้ำส้มลูกอ่ะ
เอาอะไรเยอะแยะ
น้ำส้มลูกอ่ะ
นี่ น้ำส้มเดี๋ยวป้าไปเอาน้ำส้มให้ก่อนเบอร์กินน้ำส้มใช่ไหม
เว้ยกินทำไม่ดีลูก
โอเค อ้าวเดี๋ยวกินข้าวนะครับเด็กๆอย่าลืมกินข้าวเช้ากันด้วยนะครับ
ไม่เอาเอาไว้ตรงนี้
ครับ นี่เด็กๆดูพี่บาร์เบอร์กินข้าวเช้า ว้าว นี่ป๊าป๊าก็พา บาร์เบอร์มากินข้าวนะครับ เด็กๆครับ
มันเหนียวนี่แม่แกะอันนี้ก่อน
มันเหนียวลูกแกะเอาไส้มันดิ
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้
เดี๋ยวแกะเอาไส้มันดิลูก บาร์เบอร์เคี้ยวไม่ได้หรอกมันเหนียวอ่ะ โอ้โห นี่ เดี๋ยวป๊าพาเด็กๆไปดูว่าอาหารเช้ามีอะไรบ้าง โอ้ อาหารเช้าดีนะ ใช้ได้เลยนะ ว้าว นี่ครับเด็กๆ
ก็ครบสี่
นี่ครับ สวัสดีเด็กๆครับ สวัสดีพี่บาร์เบอร์เลยครับ
Good morning ก่อนเร็ว
Good morning โอ้ ทานอาหารเช้าที่โรงแรมนะครับ โอ้ อาหารดีมากเลยนะ
ไม่มีแครอทหรอ
มีแต่ว่ามันเปื้อนพริกไทยแม่
อ๋อ อ่ะเดี๋ยวแม่เอาให้แม่เอาให้
โอ้ อาหารเช้าพี่บาร์เบอร์นะครับเด็กๆดูนะครับ
โอ้แต่ไส้กรอกมันไอ้นี่นะ
นี่
เดี๋ยวเราเอาไว้กอกมา
เดี๋ยวแม่เอาให้เดี๋ยวแม่เอาให้
เดี๋ยวป๊าป๊าพาไปดูนะ ว่า อาหารเช้าดีหรือเปล่า พี่บาร์เบอร์หันมาหน่อยเร็ว
ป๊าป๊าน่าจะเอาไข่ดาวมาให้ลูก
สุดท้ายขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการรับชมด้วยนะครับ